แมตช์นี้อีกแล้วเหรอ ให้ดูดิมีใครบ้าง นายก๊อตเก่า โอ้โห แต่ละคน กูจะไหวไหมเนี่ย Let's do it Let คีเลสครับทุกคน ตอนนี้ โอ้โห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 ขออีกเคี้ยวหนึ่งขออีกเคี้ยวหนึ่งก็แล้วกันปะโถจะเป็นอะไรไปละทุกคนจ้า ปาระเบิดไปครับ ตอนนี้ โอ้โห ตอนนี้ โอ้โห แตกหนึ่งครับ ผมนี่เล่นกระจอกกว่าใครเพื่อนเลยดูดู ตาเอ๋เฮ้ย โอ้ยโอ้ยมันเอามาปั๊มมาทุกคนโอ้ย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 โอ้โห โอ้เดือดจะจัดครับ เดือดจะจัดครับทุกคน ทำไมวิ่ง slow ใช่ปะ เอาไม่มีกระสุนอีกโอ้โห บุกเข้ามาในฐานเขาอีก ตอนนี้ โอ้โห มาเต้นตรงนี้ แรงชิวเท่านะ ถ้ามึงตายตอนนั้นกูจะฮาเลย เอาเพื่อนไปกับบัง เอาเพื่อนไปกับบังครับทุกคน เฮ้ยหมอบก่อน หมอบก่อนได้เปรียบโอ้โหชุบหมอบลุกขึ้นมา โอ้โหโอ้โห ตอนนี้ครับยา ยายาก่อนยายาก่อน ผมไม่อยากโชว์สไนครับทุกคน ผมไม่อยากโชว์สไน ยิงผมไม่อยากโชว์สไนครับทุกคน ผมไม่อยากโชว์สไน ยิงยังไงก็ไม่โดนเออเมื่อกี้ซ้อมซ้อมครับซ้อมทุกคนเอาจริงเอาจริงแล้ว เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วอย่าให้เอาจริงนะจ๊ะ แต่จริงๆเล่นไหนไม่เป็นหรอกพูดไปงั้นแหละครับพูดไปงั้นแหละครับพูดไปงั้นแหละครับทุกคน ดูก็รู้ว่าผมสไนอ่ะผมขนาดไหน ขนาดนี้แล้วขนาดนี้แล้วขนาดไหนเอามันไปไหนกันวะ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยอุ้ยควายแล้วเพื่อนฟัง อ้าวชนะเฉยโอเคครับ งงชนะแบบงงๆดูสิใคร เอ็ม วี พี ดูสิ ใครจะเต้นเป็นคนแรก คนกลางคือใครเออคน ว่า นักมวยผู้หญิงคนนี้ต้องเป็น LoveMusic ครับโอ้โห ชนะอย่างง่ายดายนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับผมตัดติดลิ้นพัน ก็มาเล่นแค่นี้ครับวันนี้มาเซิร์ฟเกมกัน นานๆทีจะมีคลิป โอ้โหโอ้โหโอ้โหเต้นเต้นสบายเลยดูที่ค่าได้กี่ตัว ก็ไปเล่นกันได้นะครับชื่อเกมว่า Bullet Angel นะฮะ โหแรงขึ้นหน่อยหนึ่งเว้ย นะครับโอ้โหค่ายี่สิบเอ็ดตัวมาละบ๊ายบาย